สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Skill Talk ใน part สุดท้ายนะครับ สุดท้ายแล้ว และการปิดท้ายของเราในวันนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับสกิลที่มีชื่อว่า Utility นะครับ ไปไม่เสียเวลาและไปรับชมได้เลยครับสำหรับสกิลนี้ขั้นที่หนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยนะ เราจะสามารถสร้างสวนผักแบบไฮโดรโปนิกได้ รวมถึงจะเป็นการปลดล็อกการสร้างห้องน้ำไปในตัวด้วยนะครับ ในส่วนต่อมาครับ หากเพื่อนๆทำการกดใช้ action เปิดน้ำแล้วก็เปิดไฟฟ้าให้กับบ้านของเรานะครับ เราจะได้เวลาเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้า นาทีด้วยกัน โอเคนะ นี่คือทั้งหมดแล้วของขั้นที่หนึ่งนะครับ มีเพียงเท่านี้เลย ไป เราไปต่อกันที่สกิลขั้นที่ สอง ดีกว่านะครับ มีให้เลือกระหว่าง Electrical และ Plumbing นะครับ เริ่มเหมือนเดิมไปฝั่งซ้ายก่อนครับ สกิลสาย Electrical อย่างที่หนึ่งนะครับ เราจะได้รับ Passive ช่วยบวกน็อตซ่อมของทั้งหมดเนี่ยคือ ยี่สิบห้า หน่วยต่อวันนะครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นการปลดล็อกการสร้างแผงโซลาร์เซลล์ เราไม่ต้องเสียอะไรเลยนะในการเปิดการใช้งานนะครับ สุดท้ายแล้วครับ เราสามารถทำการอัปเกรดคลังเก็บของในบ้านเนี่ยให้กลายเป็นแบบตู้เย็นได้นะครับ ช่วยในการเก็บอาหารและยาเนี่ยเพิ่มขึ้นเหมือนกัน โอเคนะครับสำหรับสายนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยครับทุกคน มา มากันที่สาย Plumbing สุดท้ายครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ จะเป็น Passive ช่วยบวก ยี่สิบ Stamina ให้กับทุกคนในบ้านนะครับ อย่างต่อมาจะเป็นการปลดล็อกการอัปเกรดห้องน้ำ และเราเนี่ยจะได้รับ Passive ช่วยเพิ่มเวลาในการ Boost Morale นะครับ จากห้องน้ำอีกด้วย รวมถึงจะได้บวกสิบ Morale อยู่แล้วเป็นแบบยืนพื้นนะครับ เอาแหละหมดแล้วครับสำหรับสาย Plumbing เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลย มา มาถึงช่วงของการตอบคำถามแล้วก็การแชร์เทคนิคครั้งสุดท้ายนะครับ ตอบตามตรงว่าไม่ได้ใช้เลยครับ มันเหมาะกับบิวเริ่มต้นมากกว่า ผู้เล่นใหม่ beginner อะไรแบบนั้นมากกว่านะครับ เอาเขามาช่วยในการสร้างไฟฟ้าในบ้านก็ได้ แต่หลังจากที่เราเล่นจบเกมไปแล้ว แล้วก็ได้การ์ด Legacy ของ Builder ไปด้วยเนี่ย สกิลพวกนี้ก็ไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ของ Skill Talk นะ เพื่อนๆนะครับ ถ้าตามดูไม่ทัน สามารถตามดูได้ใน Comment นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ไม่ต้องกลัว ส่วนใครนะครับที่เป็น beginner หรือว่ามีคำถามคาใจ เกี่ยวกับตัวเกมเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist ที่มีชื่อว่าเปิดโหมดเซียนนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ เอาละวันนี้ทางผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ